สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเจอกับโสภาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ โสภาก็จะมาทำเมนูนี้ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เต้าหู้นะคะ และก็แทน ผัดผักรวมค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ผัดผักรวมใส่เต้าหู้ค่ะ พอดีโสภาไปได้วันนี้นะคะ ถั่วงอกได้มาแบบสดๆนะคะ ใหม่ๆค่ะทุกคน โสภาก็เลยจะมาทำผัดผักรวมค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอเราใส่น้ำมันลงไปแล้วก็รอให้น้ำมันของเราร้อนนะคะ เดี๋ยวโสภาก็จะใส่กระเทียมค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ผัดไปจนกว่ากระเทียมของเราจะหอมนะคะ ได้กลิ่นหอมหรือยังทุกคน ตอนนี้กระเทียมของเราก็เริ่มหอมแล้วนะคะ โสภาก็จะใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ทำกินแบบง่ายๆนะคะ เราก็ผัดเต้าหู้ไปเรื่อยๆค่ะ เต้าหู้เริ่มสุกแล้ว โสภาก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ผักนี้โสภาลวกแล้วค่ะ เดี๋ยวถั่วงอกโสภาจะใส่รอบหลังนะคะ เพราะว่าถั่วงอกใช้เวลาผัดไม่นานค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ผักของเราสุกค่ะ ตอนนี้ผักก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวโสภาก็จะใส่ซอสผัดลงไปนิดนึงนะคะทุกคน ทำกินเองนะคะ ทำกินแบบง่ายๆค่ะ โสภาจะใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ ผัดต่อไปอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวโสภาก็จะเติมซอสลงไปนะคะ ให้หมดเลยค่ะ ซอสที่โสภาใช้ก็เป็นซอสที่โสภาทำประกอบอาหารทุกวันนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ เราให้ผักทุกอย่างสุกนะคะ เดี๋ยวก็จะตักใส่จานค่ะ ผักของเราผัดผักรวมของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวโสภาจะตักใส่จานค่ะ ผัดผักรวมเต้าหู้ค่ะ ทำง่ายๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักรวมเต้าหู้ค่ะ